ซีเกมส์เฮได้โจนาธาร ธีรศักดิ์สมทบโค้ชหระเผยมี 11 แข้งในใจแล้ว ความเคลื่อนไหวฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชา ที่สุดได้รับข่าวดีเมื่อจะได้ซองนักเตะกำลังสำคัญอย่างธีรศักดิ์ เผยพิมายกองหน้าจากการท่าเรือ FC ที่ก่อนหน้านี้ยังต้องลุ้นว่าต้นสังกัดจะปล่อยตัวมาร่วมทีมหรือไม่ครับรวมถึงโจนาธาร เข็มดีกองหลังจากราชบุรีที่มีอาการบาดเจ็บและมีข่าวว่าอาจถอนตัวจากทีมชุดนี้ครับล่าสุดทางด้านบิ๊กหยิมยุทธนาหยิมการุณผู้อำนวยการทีมชาติไทยชุดซีเกมเผยว่าต้นสังกัดของนักเตะทั้งสองคนยืนยันพร้อมปล่อยตัวมาร่วมทีมล่าเหรียญทองซีเกมแน่นอนแต่จะบินตามไปสมทบภายหลังคาดว่าจะทันลงสนามรอบแรกนัดที่ 3 ซึ่งจะเจอกับทีมชาติลาวในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ครับด้านโค้ชหระ อิสสระ ศรีทะโรกุนซือของทีมชาติไทยชุดซีเกมเปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้เล่นที่จะใช้ลงสนามเป็นตัวจริงในใจแล้วเพียงแต่ต้องดูว่าจะได้นักเตะตามที่ต้องการมาครบหรือไม่เท่านั้นครับเชื่อว่าคาดเดากันได้ไม่ยากเพราะส่วนใหญ่ก็ใช้เล่นกันมานานและได้เห็นฟอร์มไปบ้างแล้วในศึกโดฮาคัพ 2023 ที่ทีมคว้าอันดับ 4 มาครองได้สำเร็จนอกจากนี้โค้ชหระยังเผยเพิ่มว่านักเตะชุดแรกที่เข้าแคมป์พยายามเน้นเรื่องพละกำลังเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเกมให้ลงเล่นจริงจังต่างจากนักเตะที่จะมาสมทบชุดที่ 2 ซึ่งได้ลงเล่นต่อเนื่องครับโดยเมื่อรวมตัวกันครบทีมจะมีเวลาฝึกซ้อมทั้งหมด 5 วันก็ลงแข่งนัดแรกกับสิงคโปร์ซึ่งจะเน้นการทำความเข้าใจแท็กติกเพื่อเป้าหมายประเดิมชัยคว้า 3 แต้มให้ได้สำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมมีโปรแกรมลงสนามนัดแรกพบสิงคโปร์วันที่ 30 เมษายนนัดที่ 2 พบมาเลเซียวันที่ 6 พฤษภาคมนัดที่ 3 พบลาววันที่ 8 พฤษภาคมและนัดสุดท้ายพบเวียดนามวันที่ 11 พฤษภาคมทุกนัดแข่งขันที่สนามปรินซ์สเตเดียมครับ